สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์ประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 30 กันยายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เริ่มกันที่สถานะคนโสดนะ สถานการณ์ความรักคนโสดจะเป็นยังไงบ้าง สี่ไม้เท้า 9ถ้วย Tower 9ดาบ แล้วก็ Magician นะคะ จะมีเรื่องราวบางอย่างเข้ามา เป็นเรื่องราวที่กระทบต่อความรู้สึกของคุณในเชิง มุมของความรักนะคะ แบบไม่คาดคิด มันทำให้คุณเครียด สับสน กังวล ฉันอุตส่าห์อยู่แบบแฮปปี้สบายสบายชิลๆ อยู่กับครอบครัว อยู่กับงานที่รักที่ชอบ อยู่กับเพื่อนฝูงต่างๆ หมาแมวนะคะ อย่างสบายใจละ ชิลๆละ แต่ก็มีเรื่องเข้ามาทำให้รู้สึกว่า ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม Ace of Wands The Fool 10 ดาบ เข้ามาค่ะ แต่ว่า ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ถ้าให้เชียร์ไหมก็ไม่ค่อยเชียร์ คนคนนี้มีโอกาสทำให้คุณเสียใจในอนาคต ชาวธาตุดินเด่นมากนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เข้ามาแบบเชิงอ่อยๆ เชิงแบบว่า หมาหยอกไก่ เชิงเล่นๆ รักอิสระนะคะ เขายังไม่ได้พร้อมที่จะ commit กับใครหรือจะไปไหนต่อนะ แต่เขาจะเป็นเชิงที่ คารมคมคายไง ทำให้คนรู้สึกแต่ไม่รับผิดชอบความรู้สึกของคนอื่นนะคะ ต่อไปคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดและความรู้สึกของคุณ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง สี่ถ้วย Queen of Pentacles 6ไม้เท้า 10ถ้วยนะคะ แล้วก็6ถ้วย ชาวธาตุดิน มีอิทธิพลต่อเขานะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เนาะ คนคนนี้ค่อนข้างชัดเจนว่ามีความสัมพันธ์แล้วนะ อยู่ในความสัมพันธ์คนมีคู่มีแฟนนะคะ งอนงอนมีปัญหากันอยู่นะคะ ใช้วิธีการเอาชนะ นะคะ เอาชนะ จะไม่ยอมอ่อนข้อให้ อีโก้ค่อนข้างจะสูง ฟอร์มค่อนข้างจะจัดนะคะ อีกคนหนึ่งอะหรือคนของเขาอะค่ะ จะเป็นฝ่ายเข้าหาหรือ ง้อเขาเองนะความสามารถจะกลับมาคืนดีกันได้เหมือนเดิมเนาะ เล่นตัวนิดนึง อุ๊ยอย่าตกใจหมดเลย ฉันอัดคลิปตอนตี 3นึกว่าผีหลอก เสียงรถบรรทุกนะคะ แล้วทำไมต้องมาบีบแตรหน้าบ้านฉันล่ะ มันมีอะไรอยู่หน้าบ้านฉันหรือเปล่า โอเค ต่อไป คนคนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ The Star Hierophant 5 เหรียญ Wheel of Fortune Justice เหมือนคนคนนี้เนี่ย เขารู้สึกว่า เขาอยากให้คุณได้รู้เกี่ยวกับข่าวสารของเขานะ หรือได้รู้เรื่องราวของเขาว่าชีวิตเขาเป็นไปได้ดียังไงบ้าง และเขาเองก็อยากให้ชีวิตของคุณนั้นเป็นไปได้ดีเหมือนกัน เจตนาเขาไม่ได้เป็นด้านลบกับเราเลยนะ ไม่ได้เป็นด้านลบกับเราเลยนะคะ เจตนาเป็นประมาณนี้ ความรู้สึกเขารู้สึกว่า ก็อยาก คือมันเป็นความรู้สึกที่ห่วงใยเชิงอวยพรว่าอยากให้คุณเจออะไรที่ดี มีชีวิตที่ดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ต่อไป คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Page of Wands 3 เหรียญ 4 ดาบ นิ่งมานานนะคะ ไม่ได้คุยกันนานเลย อยากจะคุยนะ แต่ยังไม่แน่ใจ จะคุยดีหรือเปล่า หรือควรจะคุยไหม หรือยังไงนะคะ เป็นความคิดถึงเบาๆ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง สิ่งที่อยู่ในใจ King of Cups เขายังคงนึกถึงเรานะ ยังคงนึกถึงเราถึงแม้ว่า เราสองคนจะเลิกลาเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วก็ตามนะคะ เป็นความรู้สึกดีๆ ความหวังดี ความทรงจำดีๆ ด้านบวกหมดเลย ต่อไปบทสรุป คนโสด Ace of Swords 2 ถ้วย โอ้โห จะมีคนถูกใจ จะมีคนที่คุณถูกใจเข้ามา จะได้เจอกับการเริ่มต้นใหม่ทั้ง The Sun The World Nine of Cups นะคะ Ace of Cups การเริ่มต้นนะคะ 3 ใบ คนที่เข้ามา แล้วก็ถูกใจด้วย แต่จะมีคนหนึ่ง ที่เจ้าชู้นะคะ สังเกตดีๆแล้วกัน ไพ่ไม่ได้บอกว่าธาตุไหนนะ อ๋อ บอกไว้แล้วนี่ ธาตุดิน เซียมซีนะคะ หน่วง ขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจ Move on ไพ่ความรัก Forgive and Learning ให้อภัย ซึ่งกันและกันเกี่ยวกับคนเก่านะคะ ไม่ว่าจะได้ข่าวเขามาในลักษณะไหน CMC ที่ขึ้นว่าขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจ คือไม่สามารถเชื่อใจว่า เฮ้ย เขาจะ นึกถึงเราในมุมบวกจริงๆหรอ เขาจะเป็นห่วงเราจริงๆหรอ เขาอยากให้เรามีชีวิตที่ดี มีความสุขจริงหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือที่ผ่านมาจะจบกันไม่สวยหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ แต่โดยรวมคือมันคือเป็นพลังบวกนะคะ ให้เข้าใจตรงนี้ แล้วก็ CMC ไพ่ความรักก็บอกมาอีกว่า forgive and learning นะคะ ให้อภัย เรียนรู้กับมันปล่อย ไปสำหรับ ปัญหาใดๆก็ตามที่มันเกินการควบคุมของเรานะคะ ถ้าคุณชอบใครหรือใครเข้ามาเนี่ย เข้ามาจีบ เข้ามาชอบทำความรู้จักคุยกับเขาไปตรงๆนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรยังไง คุณชอบแบบไหนเข้ามาแบบนี้ เข้ามาเล่นๆไม่เอานะ อย่าไปรู้สึกว่า อะไรก็ได้ไปก่อนนะคะ ไพ่บอกเลยว่าพูดตรงๆนะคะ พูดตรงๆ สื่อสารกันไปตรงๆเนาะ โอเคค่ะ คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานะความสัมพันธ์ของคนมีคู่มีแฟน สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณกับคนรักของคุณ ไพ่ฝั่งคุณ7ดาบนะคะ Ace of Wands กังวล ส่อง สืบเกี่ยวกับเขานะคะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่นหรือมีอิทธิพลต่อคุณ มีน กรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ 10 ถ้วย ทุกอย่างเบื้องหน้านะคะ ปกติมาก ใช้เวลาเข้าใจกันฉันเข้าใจเธอ นะคะ โรแมนติก หวานแหวว ทุกอย่าง happy take care ดูแลเป็นกำลังใจ เอาใจใส่ support แต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเรา รู้สึกว่าเรายังมีความสงสัย เรามีคำถามบางอย่าง หรือมีความรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ผิดปกติหรือเปล่า เรายังส่อง เรายังดู เรายังแอบดูนะคะว่า คนนี้มาไลค์ คนนี้มาคอมเมนต์เนี่ยเขาเป็นใครยังไงเนาะ ต่อไปด้านคนรักของคุณนะคะ สถานการณ์ความรัก3เหรียญ 7เหรียญ Wheel of Fortune Tower 4ถ้วยนะคะ ไพ่เริ่มมาได้ดีเลย นะคะ เสียนิดเดียวเองนะ เริ่มมาได้ดีคือมีความรู้สึกเข้าใจกันมากขึ้น เขาอยากคุยอยากวางแผนอยากทำอะไร ร่วมกันในความสัมพันธ์ หรือ พูดถึงอนาคตมากขึ้นนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากที่จะทุ่มเทลงทุนกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้น อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ย เดินหน้านะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น แต่มีเรื่องบางอย่างเข้ามานะแบบที่เขาไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ทำให้เขาตระหนัก ไตร่ตรองคิดเยอะขึ้นนะคะ คิดเยอะไม่พอนะ บางทีอาจจะดู มันเชิงงอนงอนนิดนึงนะ เชิงงอนงอน จะดูเหมือนว่าเขาโกรธ แต่จริงๆก็ไม่ได้โกรธขนาดนั้นหรอก แค่งอนงอนว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงเกิดเรื่องตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ มันไม่ได้มีความน่ากลัวในเรื่องของบุคคลที่3 แต่เป็นเรื่องของการกระทำในความสัมพันธ์มากกว่า ที่ไม่ถูกใจนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Page of Cups 10 ดาบ ผิดหวังในตัวเรานะ ทำไมถึงคิดแบบนี้ ทำไมถึงทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย นอยนะคะ เสียใจนะ เสียใจ เสียใจมากกว่าโกรธ แต่ว่าการแสดงออกภายนอกเนี่ย จะดูเหมือนว่าเขาโกรธนะ เขาดูเย็นชา เขาดูนิ่งมากขึ้นด้วยนะคะ ต่อไป คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาสองถ้วย เพราะว่ารักไง แต่มันก็มีคำถาม มันก็มีความกังวลเล็กน้อยนะคะ ไพ่ไม่ได้ขึ้นมาเรื่องเซนนะ มันจะขึ้นมาในลักษณะของความคิดมากกว่านะคะ แต่ยังไงแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ก็เคลียร์กันได้นะ มันเป็นปัญหาจุกจิกนิดหน่อย ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ Knight of Cups Knight of Pentacles แล้วก็ 4 ไม้เท้านะคะ ข้างในของเขาอะสิ่งที่เขาอยากจะบอก มันคือโอกาส โอกาส โอกาสของถ้วย โอกาสของความรัก โอกาสของความมั่นคงของเหรียญนะคะ ที่จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ เขาอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ อยากจะบอกเขาซื่อสัตย์นั่นแหละ พูดง่ายๆ เขายังซื่อสัตย์กับเรานะคะ แล้วก็ยังรักเรา แล้วอยากให้ความสัมพันธ์มันมั่นคง ดังนั้น เขาอยากให้คุณเชื่อใจเขา แค่นั้นเองนะคะ บทสรุปแค่นี้ ต่อไป บทสรุปสถานการณ์ความรักของคนมีคู่ชาวกันย์นะ 6 ไม้เท้า The Moon รับมือกับความนอย ช่วงเวลาของความหดหู่ สิ่งที่ทำไม่ถูกใจนะ 9 ไม้เท้า กำแพง กำแพงก็อย่างที่บอกค่ะว่า ดูเหมือนเขาโกรธ แต่เขาไม่ได้โกรธหรอก เขาแค่เสียใจนะคะ เขาแค่เสียใจ เลยแสดงอาการมีกำแพงอย่างนั้นออกมา หรืออาการเย็นชานิ่งเฉยใส่เรานะคะ เซียมซีนะ ยังไม่ลืมเธอ เหตุเกิดจากความเหงา งี่เง่าไปนิด ให้ความรักนะคะ soulmate คนนี้แหละ โอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่ของเรา นะ โอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ หรือจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้ไกลมากๆนะคะ เป็นคนที่เคยจากกันมาก่อน แล้วก็ได้กลับมา คุยกัน ได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันอีกครั้งจะเด่นที่สุด โอเคค่ะ สำหรับคนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนคุย สถานการณ์จะเป็นยังไง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณกับคนคุยของคุณนะ ฝั่งคุณนะคะ 6 เหรียญ Queen of Swords 6 ไม้เท้า 5 เหรียญ 7 เหรียญ บุคคลที่มีอิทธิพลต่อคุณที่เด่นที่สุดเลยก็คือชาวธาตุลมนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ความสัมพันธ์ที่ถูกแชร์ออกมาอีกทีนึง การให้การรับที่ไม่สมดุล ความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล ความรู้สึกที่คนหนึ่งให้มากกว่า อีกคนหนึ่งให้น้อยกว่า อีกคนหนึ่งเอาแต่ให้ อีกคนหนึ่งเอาแต่รับอย่างเดียว ดูเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นตัวเราที่วิ่งเข้าหา เขามากกว่า เขาจะ คือเราต้องวิ่งตามนะคะ วิ่งตามคนคนนี้ ค่อนข้างเหนื่อยเลย เหนื่อย แต่ก็อยากที่จะเอาชนะใจเขาให้ได้ ฝั่งเขาล่ะ Queen of Pentacles 4 ไม้เท้า โอ้ คนคนนี้เขามีความสัมพันธ์อยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ย ดูเหมือนคนคนนี้จะมีความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ หรือเพิ่งตัดสินใจ ที่จะ commitment กับใครสักคน แล้วเขาจะเริ่มมีกำแพงกับเราเรื่อยๆ แล้วก็จะทำเนียนเหมือนว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แบบว่า จะเฟดตัวเองออกไปอะ เฟดตัวเองเนียนๆออกไปนะคะ หรืออาจจะคุยบ้างเล็กน้อย แต่ก็คือจะไม่เหมือนเดิมนะคะ จะไม่เหมือนเดิม จากที่ 50% ก็จะเหลือ 30 20 เหลือ 10 แบบนี้นะคะ ต่อไป แล้วคนคนนี้เขาคิดรู้สึกยังไงกับเราบ้าง ในช่วง 16-30 นะ เป็นยังไงคะ 9 เหรียญ Nine of Swords 9 ถ้วย ดูเขาชิลมากอะ ดูเขาชิลมาก เขาเติมเต็มเต็มที่แล้วสำหรับความรู้สึกด้านความรัก มีคนมาเติมเต็มให้เขาได้อย่าง พอใจแล้วอะค่ะ ดังนั้นเขาแทบจะ ไม่ได้แคร์ว่าจะต้องมีใครมา take care ดูแลหรือสนใจอะไรเขา เขามีเป้าหมายของเขาแล้ว นะ feeling ที่เขามีให้กับเรามันเหมือนเป็น feel แบบว่า ได้รับมาแล้ว แล้วก็ไปเจอสิ่งหนึ่งที่มันก็เต็มที่ แล้วก็ถูกใจมากกว่าอะไรแบบเนี้ย นะคะ คุณคิดว่ารู้สึกยังไงกับเขา Queen of Wands Nine of Pentacles เรายังชอบเขาอยู่ เราอยากที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆให้กับเขา เรามีแต่ความหวังดีให้กับเขานะคะ ประคับประคองใจตัวเอง รอวันหนึ่งเขาจะโอเคมากขึ้น หรือรอว่าวันหนึ่งเราจะเอาชนะใจของเขาได้ ต่อไปสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ สี่เหรียญ 9 ดาบ Justice เขาจะบอกว่า มันก็ เหมือนจะชิล นะคะ แต่ก่อนที่เขาจะชิลเนี่ย เขาผ่านความรู้สึกที่ค่อนข้างจะกดดัน แล้วก็สับสนกับตัวเองพอสมควร ในเรื่องของการตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่ง ซึ่งในตอนเนี้ย เขาได้ตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าเขาเลือกใคร เขาเลือกคนนั้น ทำไมยังไงนะคะ ความรู้สึกเขาค่อนข้างเคลียร์ดังนั้น ฟีลลิ่งของเขาตอนนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบผ่านความเครียดตรงนั้นมาแล้ว มันก็ชิลละ ไม่อยากจะกลับไปคิดอะไรมากมายแล้วนะคะ ต่อไปบทสรุปนะคะ King of Wands สามไม้เท้า รอ แต่บอกเลยว่านะคะ อย่ารอเลย เพราะว่า มันไม่มีผลดีอ่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ มันไม่มีผลดีอะไร โอกาสที่คุณ หรือเขา หรืออาจจะเป็นตัวเขานะคะ จะมีปฏิกิริยา ที่จะทำให้เราได้ เข้าใจเองว่า เขาต้องการที่จะเฟดออกไป หรือเขาอาจจะไม่ได้ต้องการเราแล้วอะไรแบบเนี้ย เขาจะเริ่มนิ่ง เริ่มที่จะปฏิเสธ เริ่มที่จะ เย็นชาเฉยชาใส่เรานะคะ ตัดใจแล้วก็ออกมาหาคนใหม่ที่ โอเคกว่านี้ดีกว่าไหม มันจะทำให้คุณเสียเวลาเสียความรู้สึกไปเรื่อยๆ ตัวเขาเองก็อยากที่จะตัดเรานะ แต่ไม่อยากตัดโดยคำพูดอะค่ะ แต่จะพยายามตัดโดยการกระทำทีละนิดทีละหน่อย ทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ให้เราเก็ตเองอะ เซมซีนะ move on คิดยังไง ยังติดอยู่ตรงนั้น จะหลุดออกมาได้ไหมเนี่ย Safe for you to love retreat pay attention to the red flags นะคะ จะมีสัญญาณบอกค่ะ คือพฤติกรรมของเขาอะค่ะ การแสดงออกของเขา หรือบางข้อความของเขา เป็นคำตอบแล้วว่าเขาต้องการอะไร ต้องการเราหรือไม่ต้องการเรานะคะ สิ่งที่จะทำให้ความรักหรือตัวคุณเองปลอดภัยที่สุดคือการเดินออกมานะคะ ต่อกันเลยนะคะ เดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ เพื่อ save ตัวเอง save ใจ save ความรู้สึกของคุณนะคะ โอเคค่ะ คลิปของกุมของกันเนาะ คลิปของกันก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ